สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องผ้าทอสุโขทัย ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราส่วนใหญ่จะอนุรักษ์ของสุโขทัยค่ะ แต่ไม่ได้หมายว่า เราจะไม่มีของที่อื่นนะคะ เพราะว่าของเราเป็นศูนย์กลาง เรามีการทอผ้าทำซิ่นตีนจกกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นสนนราคาของซิ่นตีนจกก็จะมีราคาสูงพอสมควรนะคะ แต่เรามีหลายระดับนะคะ เราเป็นร้านค้า เราสามารถที่จะมีราคาถูกราคาแพง เราอะแดปให้ลูกค้าสามารถซื้อได้เราปรับราคานะคะ แต่เรามีการแลกเปลี่ยนนะคะ ในอุดมการณ์ของการทอผ้านะคะ เรามีจังหวัดใกล้เคียงนะคะ เพราะฉะนั้นมีการแลกเปลี่ยนกันนะคะ บางทีเราทอตัวซิ่นเยอะ เราก็เอาตัวซิ่นไปส่ง จังหวัดข้างเคียง แล้วเราก็เอาตีนจกของเขามา ซึ่งมีราคาถูกกว่านะคะ แต่วันนี้เรามาพูดถึงจิตตีนจกสุโขทัยเป็นงานขนเม่นนะคะ ของเราก็มีนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบงานขนเม่น งานที่เป็นศิลปะผ้าทอของสุโขทัยที่แท้จริง ก็วันนี้เรามาคุยกันนะคะ เราเพิ่งได้มาใหม่ๆนะคะ ตัวนี้ ตัวซิ่นจะเป็น ลายตาล้อนะคะ เป็นลายตาล้อปล้องแดงประมาณนี้นะคะ เราก็จะมีจกหัวจกท้าย นะคะ แล้วซิ่นตัวนี้ เรียกว่า สิบสอง หน่วยตัดนะคะ เป็นงานศิลปะของอำเภอศรีสัชนาลัย งานขนเม่น ขนเม่นโดยแท้จริงเลยนะคะ สิบสอง ขอหรือ สิบสอง หน่วยตัดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นงานศิลปะของงานสุโขทัยโดยแท้จริงเลยนะคะ สีปูนแห้งค่ะ แต่ตีนจกเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็หัวซิ่นเขาจะสีแดง นี่เลยประมาณนี้เลยนะคะ สนใจราคานี้ก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับราคาตีนจกนะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อลายเป็นลายราชบุรีนะคะ เป็นชื่อลายเฉยๆนะคะ แต่เป็นงานขนเม่นของอ่าศรีสัชนาลัยนะคะ เครื่องประดับหรือเครื่องที่ประดับลาย จะ มีความ คล้ายแต่ไม่เหมือนกันกับลายอื่นๆนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นงานขนเม่นนะคะ ศิลปะบนผืนผ้าของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ท่านใดที่อยากได้งานสุโขทัยแท้ๆ ตัวนี้จะเป็นซิ่นลายตาล้อนะคะ ยืนยืนพื้นด้วยสีดำนะคะ ทอทอด้วยสีทองเขาก็จะเป็นฝ้าย แต่มีความเหลือบเหลือบเป็นไหมนะคะ เป็นสีอ่า สีทอง นะคะ สีทองเหลือบๆนะคะ คล้ายๆไหม ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เราจะมีงานอ่า เดินเส้นที่เป็นลายไข่มด แล้วก็มีงานจกหัว จกท้ายนะคะ ของตัวซิ่น มีการต่อ สาม section นะคะ ตรงเชิง แล้วก็ตัวซิ่นนะคะ แล้วก็เอวซิ่นนะคะ สาม ขั้นตอนนะคะ ของงานศิลปะ เป็นงานศิลปะของงานสุโขทัยนะคะ อันนี้งานสุโขทัยแท้ๆเลยนะคะ เขาจะมีความแตกต่างกับงานทอยกดอกนะคะ ซึ่งในร้านเราก็จะมีขายนะคะสำหรับลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาหน้าร้านที่ ชื่นชอบงานตีนจกแต่ไม่สามารถที่จะมีกำลังซื้อในราคาสูงๆได้ เราก็จะมีงานที่ทอยกดอกให้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่พันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทราคานั้นนะคะ ซึ่งเป็นงานทอมือยกดอกเหมือนกันนะคะ แต่งานนี้คืองานขนเม่นนะคะ งานศิลปะนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบงานศิลปะของสุโขทัยก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท นะคะ หกพันห้าร้อย บาท เป็นงานศิลปะ ของจังหวัดสุโขทัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีผืนอื่นให้ดูนะคะ อ่ะ ผืนนี้อีกผืนหนึ่ง วันนี้เรานำเสนอแค่สามผืนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลาย เป็นลายอ่าราชบุรีนะคะ เครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ตัวซิ่นเขาจะออกเทาครีมนะคะ เทาครีมนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เทาครีม นะคะ ศิลปะบนผืนผ้าของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบงานประเภทนี้นะคะ ทางร้านเราก็มีนะคะ มีทุกรูปแบบนะคะ แต่ในงานที่ถูกๆเนี่ย เราเอาไว้ขายทั่วไปสำหรับท่านที่ชื่นชอบงานตีนจกนะคะ เป็นงานอ่าอันนี้เป็นงานของพื้นที่แท้ๆเลยนะคะ แต่ที่เราอ่าขายกันอยู่ทั่วไปที่ราคาถูกๆนะคะ ราคาแบบนี้นะคะ เราใช้ตัวซิ่นของอ่าที่นี่ที่เราทอเองเองนะคะ แต่บางทีเราใช้เชิงตีนจกของอ่าต่างถิ่นหรือของที่เป็นงานทอยกดอกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ งานทอยกดอกก็เป็นงานฝีมือเหมือนกันนะคะ แต่ต่างตรงที่กรรมวิธีนะคะ คือการเก็บเขาแล้วทออย่างเดียวนะคะ งานทอยกดอกก็ทอศรีสัชนาลัยเหมือนกันนะคะ เหมือนกับงานทอยกดอกทั่วไปนะคะ เพียงแต่ความโดดเด่นจะไม่เหมือนกันนะคะ จะเรียกว่างานทอยกดอกก็จะเป็นศิลปะชนิดหนึ่ง อ่าเนี่ยอันนี้ก็ทอที่สุโขทัยนี่แหละค่ะ อันนี้เขาเรียกว่างานทอยกดอกนะคะ ก็ทอทอที่ศรีสัชนาลัยเหมือนกัน แต่ เราจะเอามาใช้ต่างกันคือคือเอามาต่อกับตัวซิ่นอื่นๆนะคะ คืองานทอยกดอก ก็คืองานทอยกดอกเดี๋ยวนี้อของที่ศรีสัตเราก็ทอได้เหมือนกันเหมือนของแพร่นะคะ ของแพร่เขาจะดั้งเดิมเลยงานทอยกดอกของเขาจะเป็นงาน ที่ ที่ที่ทอไปทอมาแต่จะไม่เหมือนงานขนเม่นนะคะของแพร่นี่นะคะ เราก็จะเอามาเอามา สร้างความแตกต่างในร้านนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วศิลปะของเราเนี่ย สำหรับคนที่ชื่นชื่นชอบจริงๆนะคะ ก็จะสู้ราคานะคะ เพราะว่างานงานแบบนี้คืองานใช้ระยะเวลาในการทำสูงมากนะคะ เราจะมีความมีรายละเอียดของอ่าในการทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประกอบของเชิงตีนจกนะคะ ลายตีนจกคือเป็นความโดดเด่นของซิ่นตีนจกนะคะ เราจะเรียกว่าซิ่นตีนจกบ้านหาดเสี้ยว หรืองาน ศิลปะบ้านหาดเสี้ยวนะคะ ความงดงามจะแตกต่างกับงานทอยกดอกนะคะ งานพวกนี้จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะอ่าสนใจนะคะ เพราะว่าอ่านี่ถ้าดูในความอของจริงอ่ะมันจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ราคาเขาจะย่อมสูงมากนะคะ ใส่ก็จะดูรู้เลยนะคะมา ราคา ห้าพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาทกับราคาพันกว่าบาทมันจะแตกต่างกันนะคะ ศิลปะบนผืนผ้านะคะ แม้กระทั่งตัวซิ่นเราจะมีจกหัวจกท้ายนะคะ สินค้าราคาสูงก็ย่อม ใช้ระยะเวลาในการทอเนิ่นนานนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดอยากได้แบบไหน ท่านใดท่านใดอยากได้แบบไหนก็สอบถามกันมาได้นะคะ ของร้านเรามีทุกรูปแบบนะคะ มีตั้งแต่ราคาพันต้นๆ จนถึงราคา สองหมื่น กว่าบาทก็มีนะคะ อยู่ที่กรรมวิธีเป็นเส้นไหมเส้นฝ้าย งานจกขนเม่นหรืองานทอธรรมดานะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะสำหรับวันนี้คง